สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNS Tarot นะคะ ความรักการงานการเงินของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมจ้า มาแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูจบแล้วเนี่ย ก็ขอความกรุณานะคะ <laughs> ในการกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe กดอะไรก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้หน่วยด้วยนะคะ โอเค มา เราจะเริ่มที่ part ของคนมีคู่ก่อนนะคะ อุ้ย part ของคนมีคู่นะคะ มันก็จะเริ่มที่คนมีคู่ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนโสด แล้วก็งานเงินนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอดูคนไม่โสด ของราศีตุลนะคะ ในช่วงนี้ โอเค คุณกำลังจะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนั่นนะ เท่าที่ดูมันเน้นไปในด้านของงานซะมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้นน่ะ มันเหมือนกับคุณโฟกัสเรื่องของงานและเงินซะเป็นส่วนมากนะคะ ส่วนคนคนนั้นของคุณเนี่ยค่ะ แฟนของคุณเนี่ยเขากำลังเครียดเหมือนกันค่ะ ไม่ได้เครียดเรื่องความรักหรืออะไรหรอกนะคะ เครียดเรื่องของการทำงานเหมือนกันนะคะ เหมือนกับปวดหัวเรื่องงาน แต่ความรักของคุณก็เป็นไปด้วยดีนะ ไม่ได้หนุ่ยไม่ได้เห็นว่าแบบมีปัญหาอะไรมากมาย ปัญหานะมันก็คือ1คุณ2คนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรืออะไร แค่นี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย แล้วก็ยังดีอยู่นะคะ ยังเป็นความรักที่ดีอยู่ ยังทรงๆอ่ะ นะ แล้วก็คุณเนี่ยแค่จะต้องหาเวลาแบบ ไปรีแลกซ์กันบ้างนะคะ รีแลกซ์กัน พากันไปพักผ่อนนะ ไปหา vacation เนี่ย ไปดื่ม ไปดินเนอร์ ไปทำอะไรก็ได้ ที่ทำให้คุณสองคนมีความสุขอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะดีไม่ดีเนี่ย คนตุลตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนเก่าแล้วก็กลับมาคบกันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงของการที่ต้องกระชับความสัมพันธ์นะ เพราะเขาเองอะก็จ้องคุณอยู่เนี่ยหนุ่ยเห็นความรักมันดี โอ้ยดีมากเลยอะ หนุ่ยรู้สึกว่าคนที่คุณคบเนี่ยมีเกณฑ์เป็น soulmate เลยนะคะ หนุ่ยเห็นไพ่เยอะมากเลยอะเนี่ย10ถ้วย2ถ้วย The Lovers เหมือนคุณเจอรักแท้แล้วอะค่ะ <laughs> เหมือนกับว่าคนราศีตุลเจอรักแท้แล้ว งงมาก เพราะหนุ่ยเห็นทุกอย่างมันลงตัวนึกออกปะนะคะ มันลงตัวแล้วก็มันขาดแค่คุณสองคนไม่มีเวลาด้วยกันที่จะ spend time ด้วยกัน ฉะนั้นเนี่ยหาเวลาไปพักผ่อน หาเวลาไปพูดคุยกัน หาเวลาไปเดทกันนะ มันก็จะดีขึ้นนึกออกปะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่หนุ่ยเห็นน่ะมันเหมือนกับเราโฟกัสเรื่องงานเกินไป คุณน่ะโฟกัสเรื่องงานและเงินเกินไป ตัวเขาเองก็เครียดเรื่องงานของเขาเหมือนกัน มันเลยทำให้เราอ่ะไม่ค่อยมีเวลาด้วยกัน คุณก็แค่หาเวลาไปพักผ่อนด้วยกันแค่นั้นเลยก็คือเลิศ นะคะ เพราะว่าคุณน่ะสองคนน่ะมีแผนในการวางแผนอนาคตด้วยกันแล้วนะคะ ดีไม่ดีเนี่ยตรงนี้อาจจะมีการมั่นหมายกันไว้แล้ว อาจจะมีการคุยกับผู้ใหญ่ไว้แล้วด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งโอ้ยดีเลยนะคะ เพราะว่า หนูเห็นไพ่คู่หนูมองตรงๆเลยว่า หนูรู้สึกว่าคุณเจอ soulmate นะคะ คนที่คุณคบหาดูใจอยู่ คือคนที่เป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ แต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะ การดูแบบนี้เป็นการดูแบบ general นะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ อย่าไปอะไรกับมันมากจนกว่าได้ดูดวงส่วนตัว โอเคปะ แต่สิ่งที่หนุ่ยพูดอะมันก็คือสิ่งที่หนุ่ยเห็นตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมตรงนี้เนาะ ซึ่งถือว่าเลิศจ้ะแม่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ ต่อไปคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีตุล คุณเหงาเลยแหละ เพราะว่าเขาเงียบ หนุ่ยเห็นนะว่าคุณกำลังพยายาม move on จากเขา และคุณก็รู้สึกว่าคุณเหงาที่คุณไม่ได้คุยกับเขา คุณอะพยายามข่มใจไม่ส่องเขา <laughs> พูดไม่ทันได้ขาดคำเลย ส่องเฉยเลย คุณน่ะส่องเขา หนุ่ยรู้สึกว่ามันมีการเดินออกไปแล้ว แล้วมันก็ทำให้คุณวนลูปอยู่ที่เดิม มี Wheel of Fortune เนี่ยค่ะ มันบ่งบอกว่าคุณนะคะ วนเวียนอยู่กับเรื่องของเขา คุณคิดถึงเขาใจจะขาด แต่คุณต้องห้ามใจที่จะไม่มองเขา ดูดิ 10 ดาบ คือ คุณอยากคุยกับเขา คุณอยากคุยกับคนคนนี้ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันปิดจ็อบไปแล้ว มันปิดจ็อบไปแล้ว มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องมานั่งคุยกันอีกต่อไป หรือว่าเราต้องไปรับรู้เรื่องราวของเขานะคะ แต่ทีนี้เนี่ย คุณอดใจไม่ไหวจ้ะ <laughs> ก็ไปส่องเขาอยู่ดี พอไปส่องเนี่ย เห็นไหม ไพ่ส่องชัดๆเลย ไปส่องไปมองเขานะคะ แล้วตัวเองก็เหงา คุณก็ปลงแหละกับเหตุการณ์นี้ ปลงกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าคุณก็ยังรอเขานะคะ ในใจลึกๆอ่ะ เนี่ย คุณพยายามที่จะ improve ตัวเอง เนี่ย ทำให้ตัวเองเก่งขึ้น ทำให้ตัวเองดีขึ้น เพื่อที่จะให้เขามาสนใจ แต่ขอโทษนะ เขาหันหลังให้เลยจ้ะ เขาไม่ได้สนใจขนาดนั้น คนที่อยากให้สนใจไม่สน แต่คนที่ไม่ได้อยากให้สนดันสน เพราะว่าหนุ่ยรู้สึกว่าจะมีคนเก่าๆนะ วนเวียนกลับมาคุยกับคุณ พวกคนคุยเก่าหรือแฟนเก่าได้นะคะ กลับมาคุยอะไรประมาณเนี้ย แต่หนุ่ยยังคงเห็นคุณโสดๆอยู่ คุณก็โสดๆสวยๆก็แฮปปี้ดีแหละ <laughs> ดูจากไพ่ก็แฮปปี้ดีก็สวยๆเชิดๆนะคะ แต่ว่าในความเชิดๆนั้นน่ะ deep ลงไปในหัวใจของคุณเลยอะ จริงๆคุณก็ยังคงนึกถึงคนคุยเก่าคนนี้อยู่นะคะ หรือ ยังคงแบบมันยังมีการติดต่อนะหนูยังไม่ได้เห็นการหายขาดขนาดนั้น แต่แค่ว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนเดิม มันไม่ได้มากเท่าเดิม ซึ่งคุณเองก็จริงๆก็ไม่ได้โอเคกับจุดนี้สักเท่าไหร่ ก็อยากให้เขาจะกลับมาแหละ พูดตรงๆ อยากให้เขากลับมา แต่เขาไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วอะนะคะ ก็ถ้าพยายาม move on อยู่ก็ move ให้ได้ นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคนโสดกันนะ มาค่ะ มาดูคนโสดราศีตุลกันนะคะ เหงาแหละ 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 แล้วก็ยังคงรอคนที่จากไปด้วย เนี่ย มันมีนะ คนที่เดินจากไปอ่ะ แต่เราก็ยังคงรู้สึกผูกพันกับเขานะคะ และเราก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ โอ้ยช่วยด้วย นะคะ คนโสดเนี่ย คุณพยายามตัดใจจากคนเก่าคนเนี้ยหนักมาก คุณพยายามที่จะอยู่ให้ได้แบบที่ไม่มีเขา แต่คุณก็ยังคงรอเขา และคุณก็หนูเห็นนะว่าในอนาคตคุณจะตัดสินใจว่าไม่ ฉันจะไม่รออีกต่อไป เนี่ย คุณจะ happy ขึ้น โอเค คุณจะ happy ขึ้น แล้วคุณจะ peaceful กว่าเดิม คือไพ่ The Hermit อ่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่แบบ peaceful คือปลงละจ้ะ พอละ ปลงละ อยู่คนเดียวก็แล้วกัน ขอไม่คุยกับใครละกัน คุยกับใครก็ไม่ไหว นะคะ คุณจะหันมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะคะ โฟกัสเรื่องของการ ทำงาน การ ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องอนาคต เรื่องของการสร้างงานสร้างเงินของตัวเองอะเป็นสัดส่วนมากนะคะ ถ้าเป็นคนที่เรียนอยู่ก็แบบอ่ะฉันมาโฟกัสเรื่องอนาคตฉันดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นหันมาตั้งใจทำกับสิ่งที่ตัวเองฝันเอาไว้ ประมาณอารมณ์แบบว่าแบบ I will make my dream come true อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อยากจะทำความฝันให้เป็นจริงอะไรประมาณนี้หันมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น แต่ในใจลึกๆ แล้วก็ยังคิดถึงเขา <laughs> ยังคงนึกถึงคนเก่าอยู่นะคะ หนูยังไม่เห็นคนใหม่ๆเข้ามาบอกตรง เงียบกริบนะคะ เป็นเงียบกริบนะคะของคนราศีตุลแต่ว่ามันน่าจะดีในเรื่องของงานและเงินเนาะอ่ะเดี๋ยวหนุ่ยไปดูเรื่องงานและเงินให้คุณดีกว่านะคะ ไหนๆคุณก็บอกว่าคุณโฟกัส คุณไม่ได้บอก หนุ่ยบอก <laughs> ไพ่มันบอกนะคะ ไพ่บอก ไพ่เขาบอกออกมา ไพ่ฟ้องนะคะ ว่าคุณโฟกัสเรื่องของงานและเงินไหนมาดูงานและเงินซิเป็นยังไงบ้างนะ นั่นไง เฮ้ย งานดีเงินดี งานดีนะคะ มันอาจจะเป็นขาขึ้นของคุณเลยนะ เพราะช่วงนี้คุณขยันเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันนะ เหมือนกับคุณนะคะ give a lot of passion ความหมายก็คือใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มากๆนะคะ ซึ่งอาจจะอึดอัดในเรื่องของคนที่ทำงานได้นะคะ ที่ทำงานเนี่ยมีความอึดอัดนู่นนี่นั่น แต่หน่วยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะมีดวงที่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คนคอยช่วยเหลือ แล้วก็คุณมีที่ปรึกษาที่ดี คุณมีเพื่อนที่ดี คุณมีเพื่อนร่วมงาน หรือว่าสภาพแวดล้อมรอบๆอ่ะดีเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะอึดอัดกับใครบางคนในที่ทำงานนะ แต่ว่า เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมโดยรวมอ่ะก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ ถือว่าดีนะ แต่ว่าบางทีคุณก็เบื่อเนี่ยคุณเหนื่อยนะ จริงๆคุณต้องหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ เพราะคุณก็อยากจะพักเหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยมันก็ดีนะที่คุณจะโฟกัสที่หนึ่งขอดูเรื่องเงินหน่อยสิ โอ้เรื่องเงินระวังเงินลำบากนะคะ เพราะว่าคุณมีภาระต้องจ่ายอะไรไม่รู้นะคะ เยอะแยะมากมาย เงินน่ะมีเข้ามาน่าจะเท่าๆกันทุกเดือน หรือถ้าเป็นคนทำธุรกิจก็คือมีเงินเข้าเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องจ่ายชำระนู่นนี่นั่นก็มีเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นก็ manage ให้ดีแล้วกัน ในส่วนของเรื่องงานหนูยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนงานแต่อย่างใดนะ หนูก็ยังคงเห็นคุณทำงานอยู่ที่เดิม แต่ว่าคุณมี passion กับมันเยอะ มันก็ยิ่งทำให้งานของคุณออกมาดีนะคะ มีงานออกมาดี และถ้าคุณแบบว่า ช่วงนี้อยากจะสอบ อยากจะ เรียกว่าอะไร บรรจุหรืออะไรสักอย่าง something ก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ เพราะไพ่ The Empress ออกมา แล้วก็เนี่ย มีไพ่ Queen ถือถ้วย คุณมีเกณฑ์ค่ะที่จะได้โล่นะคะ ฉะนั้นเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่ได้รับรางวัล หรือว่าได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ แค่ว่า เอ้ย มันอาจจะแบบเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ในเรื่องของเงินเนี่ยคงต้อง manage กันหน่อยเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ค่ะใน IG นะคะ ใน Instagram ที่หนุ่ยได้ให้เอาไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็ สามารถไปพูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย